คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับพอดแคสต์คาทอลิกที่อยู่เป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกๆท่านมานะครับอยู่ไปอยู่มาก็อยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับเพราะว่าเผลอๆกันแล้วในตอนนี้จะเป็น EP ที่190ครับก็น่าภูมิใจนะครับที่อย่างน้อยเวลาที่เราจัดก็มี พูดภาษาบ้านๆนะครับมิตรรักแฟนเพลงผู้ที่สนใจติดตามคอมเมนต์จะมาหน้าไมค์หลังไมค์จะมาใน YouTube จะมาช่องทางไหนก็เป็นพระพรเป็นความสุขของผู้จัดนะครับในเดือนกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายนในปีนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับที่เราจะใช้ทั้ง3เดือนเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของการที่เราจะเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนาจักรในปี 2025 นะครับก็ตีกองลั่นกองรบกันเกริ่นๆกันยาวๆครับเพื่อจะทำให้ปีศักดิ์สิทธิ์นี้ค่อยๆซึมซับค่อยๆเรียนรู้จนเรามาถึงประเด็นเรื่องของปีศักดิ์สิทธิ์กับพระคุณการุณนะครับผมมีบทความอยู่จากบทความของสองท่านด้วยกันนะครับเมื่อปี 2000 คุณพ่อจำเนียรกิจเจริญนะครับได้เขียนเรื่องพระคุณการุณไว้อยู่ในหนังสือคู่มือคริสตชนปีปิติมหาการุณแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งจะนำมาจากข้อมูลล่าสุดนะครับซึ่งคุณพ่อเชษฐาชัยเดชอธิการประเด็นใหญ่แสงธรรมแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ของอุดมสารนะครับก็ได้เล่าไว้นะครับเรามาเข้าเรื่องความหมายของพระคุณการุณครับจริงๆแล้วพระคุณการุณที่เราได้ยินได้ฟังได้ถูกพูดถึงเนี่ยครับ คุณพ่อจำเนียรได้อธิบายว่าพระคุณการุณหมายถึงการให้อภัยอันพึงต้องรับเนื่องมาจากการทำบาปหรือความผิดและที่เรียกว่าพระคุณการุณเพราะเป็นพระคุณของพระเป็นเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา โดยความยุติธรรมเมื่อทำบาปหรือทำความผิดก็มีโทษตามมาทั้งนี้เพื่อเป็นการชดเชยบาปหรือความผิดที่ได้ทำไปคริสตชนที่สำนึกว่าตนเป็นคนบาปจึงทำอะไรบางอย่างที่เรียกว่าทำพลีกรรมประหนึ่งเป็นการยอมรับโทษเพื่อชดเชยบาปของตนแต่ถ้าหากเขาชดเชยบาปได้หมดด้วยการพลีกรรมขณะยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เขาก็จะได้รับรางวัลในสวรรค์ทันทีเมื่อเขาตายไปแต่หากยังชดเชยไม่หมดก็ต้องไปชดเชยในไฟชำระนะครับจากความคิดนี้เองนะครับโทษของบาปอะไรต่างๆที่ได้ทำเนี่ยครับผู้ที่ทำบาปมีความคิด ควรมีความสำนึกพยายามทำพลีกรรมอะไรต่างๆเป็นการชดเชยบาปนะครับพระศาสนาจักรจึงมีสิทธิ์ที่จะประกาศพระคุณการุณเพื่อเป็นการอภัยโทษให้กับคริสตชนเพราะว่าพระศาสนาจักรมีหน้าที่แจกจ่ายพันสถานนะครับพระคุณต่างๆของพระเจ้าพระศาสนาจักรจึงประกาศพระคุณการุณในลักษณะเป็น2ลักษณะนะครับตอนนี้ผมเคยคุยกับคุณพ่อรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับที่ไปเรียนกฎหมายพระศาสนาจักรมาหรือ มอรัลหรือใดๆเนี่ยครับเขาก็พยายามที่จะทำให้คริสตชนของเราเนี่ยครับเข้าใจว่าพระคุณการุณนั้นที่เราหมายถึงเนี่ยครับมี2อย่าง2แบบนะครับคือพระคุณการุณครบบริบูรณ์กับพระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์นะครับทีนี้แหมเราระดับชาวบ้านใช่ไหมครับเราจะมานั่งคิดว่าเอ้าจะรับพระคุณการุณทั้งทีมีรับพระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์ก็ได้อีกนะครับลองฟังความหมายกันดูครับพระคุณการุณครบบริบูรณ์หมายถึงการอภัยโทษบาปอย่างหมดสิ้นผู้ที่ได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์จะพ้นโทษที่พึงต้องรับทั้งหมดนะครับส่วนพระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์เนี่ยครับก็หมายถึงการอภัยโทษให้บางส่วนแต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถทราบอย่างชัดเจนว่าแค่ไหนไม่เหมือนกับในอดีตนะครับที่ทราบ แน่ชัดว่าพระคุณการุณนี้สำหรับระยะเวลานานเท่าใดทั้งนี้เพราะว่าในสมัยนั้นพระสงฆ์ผู้ฟังแก้บาปมีธรรมเนียมกำหนดโทษให้คู่ควรกับบาปหรือความผิด ที่ทำไปพร้อมทั้งกำหนดระยะเวลาที่ทำกิจใช้โทษบาปนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีประกาศพระคุณการุณจึงมีการระบุจำนวนวันสำหรับพระคุณด้วยเช่นพระคุณการุณ100 วันนะครับหมายถึงการอภัยโทษที่มีระยะเวลา100 วันอันพึงต้องรับเพื่อชดเชยบาปหรือความผิดที่ได้ทำแต่ปัจจุบันพระศาสนาจักรไม่ประกาศพระคุณการุณที่ระบุจำนวนวันต่อไปเพราะว่าไม่มีธรรมเนียมให้พระสงฆ์ฟังแก้บาปกำหนดโทษอย่างหนักๆเช่นในอดีตแล้วคริสตชนพึงสำเนียกที่จะทำกิจใช้โทษบาปด้วยความสำนึกของตนมากกว่าพระศาสนาจึงประกาศเพียงกว้างๆในลักษณะที่เป็นพระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์เท่านั้นนะครับผมจะยกตัวอย่างพระคุณการุณครบบริบูรณ์นะครับซึ่งคริสตชนสามารถรับคุณการุณในการประกอบศาสนกิจโอกาสต่อไปนี้ครับ รับพรพระสปานะครับด้วยความศรัทธาในวันที่พระสังฆราชอวยพรตามสิทธิซึ่งในแต่ละปีมี3ครั้งนะครับสังฆมณฑลแต่ละแห่งจะกำหนดไม่เหมือนกันด้วย 2 ทุกครั้งที่สวดสายพระคำพร้อมกันในวัดในครอบครัวในคณะหรือที่สาธารณะหนึ่งสายพร้อมรำพึงตามข้อรำพึง 3 เยี่ยมวัดโดยสวดบทข้าพเจ้าเชื่อนะครับ ข้าแต่พระบิดาอย่างละหนึ่งบทในโอกาสฉลองวัดเสกวัดเสกพระแท่นฉลองผู้ก่อตั้งคณะระลึกถึงผู้ล่วงลับนะครับเยี่ยมมหาวิหารที่กรุงโรมเยี่ยมสุสานขณะเจ็บหนักมีพระสงฆ์อวยพรนะครับข้อมูลมีรายละเอียดมากๆครับมันอาจจะต้องไปติดตามเพิ่มนะครับในสื่อต่างๆหรือในเอกสารที่เรากำลังทำครับก็คือหนังสือคู่มือปีศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ยังมีรายละเอียดอีกนะครับมีร่วมพิธีสวดบทข้าแต่พระเยซูผู้อ่อนหวานและพระมหาไถ่แห่งมนุษยชาติในโอกาสสมโภชพระคริสตราชาพระคุณการุณไม่ครบบริบูรณ์นะครับยกตัวอย่างสามารถรับในโอกาสต่างๆครับก็คือทุกครั้งที่ทำสำคัญมหากเหตุพร้อมกับกล่าวคำด้วยทุกครั้งที่สวดบทเชิญเสด็จมาพระจิตเจ้าทุกครั้งที่สวดบทระวิงวอนพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์พระเยซูเจ้าบทระวิงวอนพระมารดามารีบทระวิงวอนนักบุญยอแซฟหรือบทระวิงวอนนักบุญทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่สวดบทภาวนาอุทิศแก่ผู้ล่วงลับจากเหวลึกอะไรเนี่ยครับสรุปแล้วก็มีอีกหลายข้อที่ผมไม่ได้อ่านด้วยนะครับสรุปแล้วคริสตชนสามารถรับพระคุณการุณได้ทั้งสองอย่าง ในโอกาสต่างๆดังที่กล่าวมาเพียงแต่เราต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับเวลาที่พูดมาถึงจุดนี้ครับเราก็คือผมเชื่อว่าคริสตชนหรือไม่คริสตชนเนี่ยครับก็อาจจะใส่เครื่องหมายคำถามเหมือนกันว่าดูมันยุ่งยากดูมันจริงไหม ดูมันมีคำถามมากมายที่อาจจะเกิดขึ้นในความเชื่อดูพระเป็นเจ้าผู้พระทัยดีแล้วทำไมมีรายละเอียดเยอะต้องเป๊ะขนาดนั้นใครเป็นกำหนดพระศาสนาจักรหรืออะไรต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่าประเด็นนี้อาจจะลองตอบดูก็คือว่า มันเป็นแนวทางแต่ในความเชื่อในพระเมตตาที่พระมีต่อมนุษย์มันก็เป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้ามีอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนมนุษย์ก็คงต้องแสดงออกด้วยนะครับเพื่อตบกลับเข้ามาให้เห็นว่าแล้วในปี 2025 ล่ะครับในปีศักดิ์สิทธิ์ที่จะถึงนี้ประเด็นเรื่องของการรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์อันนี้ประเด็นคือครบบริบูรณ์เราไม่คุยเรื่องไม่ครบบริบูรณ์นะครับมันเป็นยังไงครับ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับในปีนี้เองสำนักงานวินิจฉัยคดีฝ่ายจิต Penitentiary Apostolica นะครับได้ออกกฤษฎีกาโปรดพระคุณการุณระหว่างปีศักดิ์สิทธิ์ 2025 โดยพระสปาฟรังซิสมีเนื้อหาสรุปดังต่อไปนี้นะครับผู้ที่จะปฏิบัติเพื่อรับพระคุณการุณคือคริสตชนทุกคนที่เป็นทุกข์ถึงบาปอย่างแท้จริงนะครับเป็นทุกข์ถึงบาปหนึ่ง ไม่ติดใจอยู่กับบาป 2 มีจิตอารมณ์ความรัก 3 นะครับในช่วงเวลาปีศักดิ์สิทธิ์ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยศีลอภัยบาป 4 ได้รับฟื้นฟูจากศีลหาสิทธิ์ 5 เมื่อเขาสวดตามพระสงฆ์ของพระสปา 6 นะครับเขาก็จะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์นะครับการปลดเปลื้องเขาเป็นหน้าที่ของพระพรจากพระศาสนาจักรที่มอบให้กับเขาได้นะครับรวมทั้งการนี้เองเนี่ยครับเรายังอุทิศพระคุณการุณให้แก่บรรดาวิญญาณในแดนชำระได้หรือวิญญาณในไฟชำระนะครับมีข้อแนะนำเพื่อจะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์หลักๆอยู่3ประการครับคือ 1. การจาริกแสวงบุญนะครับ 2. การเยี่ยมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความศรัทธาและ 3. งานเมตตากิจและการใช้โทษบาปนะครับไปทีละข้อช้าๆครับในส่วนของการจาริกแสวงบุญเนี่ยครับเขาบอกให้ไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่กำหนดไว้สำหรับปีศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นมันจะมีการกำหนดนะครับแยกย่อยออกมาเป็นกรุงโรมแล้วก็แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แล้วก็กะเขตปกครองอื่นของพระศาสนาจักรตามสังฆมณฑลครับกรุงโรมแน่นอนนะครับก็ไปจาริกแสวงบุญนะครับมหาวิหารเอกทั้ง4นะครับของพระสปานะครับที่เรารู้จักครับมหาวิหารนักบุญเปโตรมหาวิหารนักบุญจอห์นลาเตลันมหาวิหารพระนางมารีซันตามาริอามาจอเรนะครับมหาวิหารนักบุญเปาโลนอกกำแพงอันนี้ก็ในกรุงโรมนะครับส่วนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ก็จาริกไปยังหนึ่งในมหาวิหารต่อไปนี้มหาวิหารพระคูหาศักดิ์สิทธิ์ที่กรุงเยรูซาเล็มมหาวิหารพระคริสตสมภพที่เมืองเบธเลเฮมมหาวิหารการแจ้งข่าวการบังเกิดของพระเยซูที่เมืองนาซาเรตนะครับเขตปกครองอื่นของพระศาสนาจักรในสังฆมณฑลจาริกแสวงบุญไปยังอาสวิหารวัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สังฆราชประมุขท้องถิ่นกำหนดณวันนี้ยังไม่มีประกาศของประเทศไทยกิจกรรมอื่นๆเมื่อไปถึงสถานที่จาริกแสวงบุญนะครับเพื่อจะรับพระคุณการบุญครบบริบูรณ์ก็เข้าไปร่วมมิสาอย่างศรัทธาที่สถานที่เหล่านั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็แน่นอนนะครับเราไปร่วมมิสาไปขอคืนดีไปขออภัยบาปนะครับไปส่งเสริมความรักสมัครสมานกับพี่น้องคริสตชนหรือร่วมมิสาในโอกาสพิเศษของชีวิตคริสตชนนะครับอันนี้มาจากรากศัพท์ Ritual Mass นะครับเพื่อการปลดศีลศักดิ์สิทธิ์เริ่มชีวิตคริสตชนศีลเจิมคนไข้หรือร่วมวัจนพิธีกรรมร่วมทำวัดนะครับร่วมเดินรูปร่วมสวดสายพระคำร่วมขับบทเพลงร่วมพิธีอภัยบาปที่จบลงด้วยการสารภาพบาปรายบุคคลนะครับอันนี้ก็เป็นในสิ่งที่ทำนะครับประการที่2นะครับนอกจากจาริกแสวงบุญและคล้ายๆกันครับก็คือว่าเยี่ยมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความศรัทธานะครับถ้าเข้าไปเยี่ยมสถานที่ใดที่กำหนดไว้ในปีศักดิ์สิทธิ์ด้วยความศรัทธาจะส่วนตัวหรือจะเป็นกลุ่มนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเฝ้าศีลสวดภาวนานะครับอย่าลืมจบด้วยการสวดบทข้าแต่พระบิดาบทแสดงความเชื่อนะครับที่พระศาสนาจักรรับรองวอนขอพระนางมารีพระมารดานะครับ ก็จะได้มีประสบการณ์ใกล้ชิดกับแม่พระด้วยนะครับแล้วก็นอกจากสถานที่แสวงบุญที่กล่าวข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับก็สุก็ยังไปเยี่ยมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆได้นะครับที่กรุงโรมอันนี้เยอะมากนะครับคาตากอมอะไรแต่ยุโรปก็มีการให้รายละเอียดนะครับอยู่ในเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับแต่ยกตัวอย่างก็ได้นะครับก็จะมีวัดต่างๆที่อุทิศแด่บรรดานักบุญหญิงองค์อุปถัมภ์ของทวีปยุโรปนักปราชญ์ของพระศาสนาจักรนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่คุ้นนะครับเช่นมหาวิหารสันตมารีโชปามิเนวานะครับวัดนักบุญบีจิสที่กัมโปเดฟิโอรีวัดพระแม่แห่งชัยชนะวัดพระติกภาพแห่งภูเขามหาวิหารนักบุญเซซิลีอาที่สตราสเรเวเรนะครับมหาวิหารนักบุญออกัสตินที่ทุ่งมาซิโอครับรวมทั้งสถานที่อื่นด้วยครับมหาวิหารน้อยของพระสบาทั้งสองแห่งที่เมืองอัสซีซีแล้วก็มหาวิหารแห่งแม่พระโลเรโตแม่พระปอมเปอีนักบุญอันตนแห่งปาตัวมหาวิหารโอ้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็สักการะสถานแม่พระนะครับและเพื่อประโยชน์ของสมุทรครับวัดที่มีชื่อเสียงซึ่งมีพระสงฆ์อาวุโสประจำอยู่สักการะสถานที่กำหนดโดยพระสังฆราชของแต่ละสังฆมณฑลนะครับตลอดจนสถานระดับชาตินานาชาติอะไรต่างๆนะครับต้องไปดูครับแต่ว่าบางคนก็จะสงสัยว่าเอาแล้วชีลับนะครับนักพจชายผู้สูงอายุนักบวชนักโทษผู้ทำงานโรงพยาบาลไม่มีเวลาไปเยี่ยมครับต้องทำยังไงนะครับกฤษฎีกานี้ก็บอกว่าบรรดาสุดผู้เป็นทุกข์ถึงบาปโดยแท้จริงนะครับแต่ไปร่วมงานฉลองต่างๆเหล่านี้ไม่ได้นะครับก็ต้องมีเหตุผลและน้ำหนักพอนะครับก็สวดบทข้าแต่พระบิดาบทแสดงความเชื่อบทอื่นๆที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะครับที่ตนเองอยู่แล้วก็ถวายความทุกข์ทรมานหรือความยากลำบากในชีวิตของตนแด่พระเจ้าอันนี้ก็จะได้รับพระคุณการุณเช่นเดียวกันครับสุดท้าย บางทีเราก็สงสัยว่า แหมมันต้องเดินทางอย่างเดียวเหรอนะครับจริงๆแล้วนะครับงานกิจเมตตาการใช้โทษบาปพระคุณการุณในปีนี้นะครับก็ยังรวมไปถึงสุดสามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ได้หากเข้าร่วมการเทศมิชชั่นร่วมเข้าเงียบร่วมศึกษาเอกสารของวาติกันการสังคายนาวาติกันครั้งที่2คำสอนของพระศาสนาจักรนะครับจะจัดที่วัดหรือจัดตามคำแนะนำของพระสัมมาด้วยกิจศรัทธาก็ได้แต่ที่เป็นเรื่องใหม่ในปีนี้ก็คือว่าสมุดที่ประกอบกิจการแห่งความรักเพื่อวิญญาณในแดนชำระหากเขาเข้ารับศีลมหาดิตเป็นครั้งที่2ในวันนั้นก็จะสามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ที่สามารถอุทิศแก่ผู้ล่วงลับ เท่านั้นได้2ครั้งในวันเดียวกันนะครับที่สุดก็คือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับการรับพระคุณการุณเนี่ยไม่ได้หมายแต่การแสวงบุญหรือใดๆต่างๆแต่ยังหมายถึงการให้ความหวังให้กับผู้ประสบความยากลำบากนะครับพระคุณการุณจึงถูกผูกมัดไว้กับงานเมตตากิจและการใช้โทษบาปซึ่งเป็นวิธีที่ยืนยันการกลับใจที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับสบุตรจะรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เมื่อปฏิบัติงานเมตตากิจทั้งทางร่างกายนะครับทั้งทางจิตใจไปเยี่ยมผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ไป รับคุณการุณโดยการริเริ่มที่แสดงออกในภาคปฏิบัตินะครับก็ทำให้เห็นเจตนารมณ์ของการชดเชยใช้โทษบาปนะครับเช่นค้นพบอีกครั้งหนึ่งถึงคุณค่าของการใช้โทษบาปของวันศุกร์ คือการอดเนื้อการทานพีกรรมนะครับงดเว้นความวอกแวกที่เปล่าประโยชน์อย่างน้อย1วันต่อสัปดาห์การใช้สื่อการสังคมออนไลน์นะครับมีจิตอารมณ์ของการชดเชยการฟุ่มเฟือยการละเว้นการบริโภคต่างๆบริจาคเงินให้คนยากจนนะครับสนับสนุนกิจการศาสนาและสังคมเพื่อปกป้องรักษาชีวิตเป็นต้นเด็กเยาวชนผู้สูงอายุอะไรต่างๆคนที่อพยพไมแกนอะไรต่างๆนะครับอุทิศเวลาว่างให้กับงานอาสาครับสิ่งเหล่านี้เรารับพระคุณครบบริบูรณ์ได้นะครับแล้วเราก็รับพรของสมเด็จพระสปา แล้วก็ จากพระสังฆราชของสังฆมณฑลด้วยนะครับก็แล้วแต่ที่จะ สะดวกตรงไหนที่สุดสำนักงานวินิจฉัยคดีฝ่ายจิตนะครับกระตุ้นเตือนบรรดาพระสงฆ์ด้วยครับให้อุทิศตนแก่บรรดาสูตรในการปลดศีลอภัยบาปโดยกำหนดและประกาศตารางสำหรับการปลดศีลอภัยบาปจัดให้มีการประกอบพิธีขอสมาโทษบ่อยๆเชิญชวนบรรดาสังฆราชนะครับผู้ที่ทำหน้าที่3ประการสั่งสอนนำบรรดาความศักดิ์สิทธิ์ก็เอาใจใส่อธิบายสิ่งเหล่านี้ในแนวทางปฏิบัติในกฤษฎีกานะครับของปีนี้เพื่อทำให้สูตรมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษโดยคำนึงถึงบริบทเรื่องสถานที่วัฒนธรรมและก็ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับโอ้โหฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าพระศาสนาจักรนี้ก็เป็นผู้ที่มีความอบอ้อมอารีนะครับแล้วก็ใช้โอกาสเหล่านี้ครับเพื่อให้กับคริสตชนของเราจะได้ติดต่อใกล้ชิดกับองค์พระเป็นเจ้า เสมอไปแล้วก็ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับหยิบเรื่องดีๆ มาเล่าสู่กันฟังครับหยิบเรื่องที่มีประโยชน์มาพูดถึงเพื่อจะได้เห็นว่าทุกๆวันของชีวิตมีโอกาสมีคุณค่ามีพระพรของพระซ่อนอยู่นะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้ก่อนที่จะลาไปครับฟังเพลงปีศักดิ์สิทธิ์ของวิสังท่าแร่หนองแสงครับเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกจัดทำขึ้นนะครับในโอกาสที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าขับร้องโดยบาทหลวงจิรศักดิ์หุ่นล่านะครับคำร้องโดยบาทหลวงประยูรพงษ์พิษครับทำนองดนตรีภูวนายธรรมสุนทรโปรดิวเซอร์ภูมิชนะนะครับบันทึกเสียงที่เซนหลุยดิจิตอลสตูดิโอนะครับในอัครสังมณฑลก็บอกว่าใช้เวลาเพียง3วันจากบทกลที่ขัดเกลาโดยคุณพ่อประยูรพงษ์พิษสู่บทเพลงที่ร้อยเรื่องราวการประกาศศาสนาของธรรมทูตจากต่างแดนสู่ดินแดนสยามนะครับเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนาจักรไทยในโอกาสครบ350 ปีนะครับสมัชชาของอยุธยาแล้วก็50 ปีของการสถาปนาพระฐานานุกรมพระศาสนาจักรในประเทศไทยครับเมื่อปี 2015 เราฟังกันนะครับเพื่อจะได้ฟังเพลงดีๆแล้วก็ทำจิตใจของเราเข้าร่วมในช่วงปีศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาถึงครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปีศักดิ์สิทธิ์ผลิตผลสารงานธรรมทูต เพื่อพิสูจน์เชื่อศรัทธาคุณค่าสวรรค์ บอกข่าวดีชี้คริสตธรรมคำประกัน ให้ทุกวันมันตระหนัก พระรักเรา ปีศักดิ์สิทธิ์พระสถิต ชิดกอบกู้ พระเยซูพระผู้ไถ่อภัยบาปเกลา กลับคืนดีมีพระอยู่คู่ใจเรา เป็นสิทธิ์เท่าชีพเรามีพลีเพื่องาน ปีศักดิ์สิทธิ์พระจิตหนุนพระคุณเจ็ด นำสำเร็จ น้ำพระทัยด้วยใจสมาน ความเชื่อเดียวพระจิตเดียวเหนี่ยวดวงมา ทุกคนผสานขานเรียกพ่อร้องต่อกัน ปีศักดิ์สิทธิ์จิตเบิกบานขานรับพระ ร่วมกันสละเพื่อพันธกิจ ประสิทธิผล ให้ทุกฝ่ายขยายอัครสังฆมณฑล ให้ทุกคนร้อนรนท้าเผยแผ่ธรรม ปีศักดิ์สิทธิ์จิตเบิกบานขานรับพระ ร่วมกันสละเพื่อพันธกิจ ประสิทธิผล ให้ทุกฝ่ายขยายอัครสังฆมณฑล ให้ทุกคนร้อนรนแท้เผยแผ่ธรรม ให้ทุกคนร้อนรนแท้ เผยแผ่ธรรม